กลับมาพบกับผีแอบฟัง ความมืดที่อาจซ่อนตัวอยู่ในทุกซอกทุกมุมของชีวิตคุณ และบางครั้งมันก็อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ใกล้เสียจน คุณได้ยินเสียงลมหายใจของมันอยู่ข้างๆคุณ เสียงเรียกจากห้องดับจิต มันเริ่มต้นขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ที่แม้จะดูใหม่เอี่ยมสะอาดสะอ้าน แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่เก่าแก่ และดำมืดกว่ากาลเวลา ซ่อนตัวอยู่ภายใต้พื้นกระเบื้องที่เย็นเฉียบและผนังสีขาวซีด รอคอยให้ใครสักคนก้าวเข้ามา เพื่อต้อนรับเข้าสู่ความมืดมิด อะตอมคือชายหนุ่มคนหนึ่งที่โชคร้าย ต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยอาการไม่หนักมาก แต่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาก้าวเท้าเข้ามา ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็เกาะกุมหัวใจ ราวกับมีดที่จ่ออยู่ที่ลำคอ บรรยากาศมันเงียบสงบจนน่าอึดอัด ความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเขา เขาเล่าว่ากลิ่นยาฆ่าเชื้อที่ควรจะคุ้นเคย กลับแฝงไปด้วยกลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นผ้าเปียกอับชื้น ผสมกับกลิ่นที่ทำให้ขนลุกซู่ คล้ายกลิ่นศพที่จางหาย และที่แย่ไปกว่านั้นคือ ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกซอกทุกมุม จากความมืดมิดที่หลบซ่อนอยู่ จนกระทั่งคืนแรกที่เขาต้องนอนค้างในห้องพักผู้ป่วยที่เงียบเชียบแห่งนี้ เขาได้พบกับคุณพยาบาล คุณพยาบาลคนนั้นแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของเธอซีดราวกับศพ ดวงตาของเธอว่างเปล่า ไร้แววชีวิต เหมือนมีเพียงความมืดมิดสะท้อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น เธอเข้ามาในห้องของเขาเงียบๆ ราวกับเธอไม่ได้เดิน แต่เป็นเพียงเงาที่เลื่อนเข้ามา จัดยาให้เขาอย่างเชื่องช้า ก่อนจะหันมามองหน้าเขาด้วยแววตาที่ทำให้เลือดในกายเย็นยะเยือก และจากไปอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงความหนาวเหน็บที่กอกทินไปทั่วทั้งห้อง หลังจากคืนนั้น เขารู้สึกเลยว่า นรกก็เริ่มเปิดประตูต้อนรับเขาอย่างเต็มตัว เขาเริ่มได้ยินเสียงประตูดังแกรกๆ คล้ายมีใครมาเขย่าอย่างรุนแรง แม้จะไม่มีใครอยู่หน้าห้อง บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินลากเท้าช้าๆบนไปรอบๆเตียงของเขา เสียงฝีเท้าที่หยุดลงข้างเตียง พร้อมกับความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังโน้มตัวลงมา จ้องมองเขาจากความมืดมิด เขาพยายามถามพยาบาลคนอื่นๆ ถึงคุณพยาบาลที่เขาเจอ แต่ทุกคนกลับมองหน้ากันด้วยแววตาอุวาดหวั่น ก่อนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีพยาบาลหน้าตาแบบนั้นที่นี่ เขาตายไปนานแล้ว คำตอบนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ นี่เขาเห็นอะไรกันแน่ หรือว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่คน แต่เป็นผี ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจ เขาเริ่มเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวในมุมห้อง ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักแผ่วๆที่มาจากเพดาน จนกระทั่งเขาได้บังเอิญคุยกับคนไข้ห้องข้างๆ และสิ่งที่ได้ยินจากคนไข้คนนั้นทำให้เลือดในกายหยุดไหล คนไข้คนนั้นเล่าเรื่องราวที่คล้ายกันทุกประการ เขาเองก็เคยเห็นคุณพยาบาลคนนั้น ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีคนไข้คนอื่นๆ อีกหลายคนที่เคยเห็น และบางคนก็ไม่เคยตื่นขึ้นมาอีกเลย หลังจากที่คุณพยาบาลไปเยี่ยม ความสงสัยและความหวาดกลัวถึงขีดสุด ผลักดันให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด เขาตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับคุณพยาบาลคนนี้ และสถานที่เดียวที่น่าจะมีคำตอบสำหรับเรื่องราวแบบนี้ก็คือ ห้องดับจิตของโรงพยาบาล สถานที่ที่ทุกชีวิตล้วนจบลง และบางชีวิตก็อาจจะเริ่มต้นขึ้นใหม่ ด้วยความกล้าที่รวบรวมมาทั้งหมด เขาก้าวเข้าไปในความมืดมิดของห้องดับจิต กลิ่นอับชื้นและเย็นยะเยือกราวกับเดินเข้าไปในหลุมศพกัดกินไปถึงกระดูก เขาเปิดไฟฉายมือถือส่องไปรอบๆความมืดที่ดูเหมือนจะกลืนกินแสง จนกระทั่ง แสงไฟหยุดลงที่ร่างร่างหนึ่งที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว ที่ดูเหมือนจะเปื้อนรอยอะไรบางอย่าง และเมื่อเขาค่อยๆเอื้อมมืออันสั่นสะท้านไปดึงผ้าคลุมออก สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาสิ้นสติไปชั่วขณะ นั่นคือร่างของคุณพยาบาลคนนั้น ใบหน้าซีด ดวงตาที่ว่างเปล่า ไร้แววชีวิต เหมือนมีเพียงความมืดมิดสะท้อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น ร่างของเธอนอนแน่นนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับว่าเธอไม่เคยมีชีวิตอยู่เลย แต่แล้วเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือกก็ลอยเข้ามาในโสตประสาทของเขา กระซิบข้างหู สวัสดีคุณพยาบาล ในชั่วพริบตานั้น ภาพเรื่องราวต่างๆ ก็ผุดขึ้นในหัวของเขา ราวกับถูกยัดเยียดเข้ามาในสมองจากความทรงจำของวิญญาณ เรื่องราวของพยาบาลสาวคนหนึ่ง ที่เสียชีวิตอย่างอนาถในโรงพยาบาลแห่งนี้ ด้วยอุบัติเหตุที่ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริง เธออาจจะยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยใครสักคนที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของเธอ หรืออาจจะแค่ต้องการบอก สวัสดี กับทุกชีวิตที่เดินผ่านไปมา และหวังว่าพวกเขาจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่เธอได้ทักทาย หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น เขาก็ถูกส่งตัวออกจากโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้น ด้วยสภาพร่างกายที่ฟื้นตัว แต่จิตใจที่บอบช้ำ และแน่นอนว่าเขาไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย เรื่องราวของคุณพยาบาลยังคงเป็นปริศนาที่เล่าขานกันในโรงพยาบาลแห่งนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเธอยังคงวนเวียนอยู่หรือไม่ หรือเธออาจจะได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เธอได้ทิ้งร่องรอยแห่งความหวาดกลัวไว้ในใจของทุกคนที่เคยได้สัมผัส เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสถานที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด อาจมีเรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดซ่อนอยู่ และบางที วิญญาณก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าการทักทายสำหรับคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังผีแอบฟัง ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี แต่ถ้าฝันร้าย อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ราตรีสวัสดิ์ครับ